เล่นแบบนี้ ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมเต่าไม่มีหัว อ๋อเขาให้เราเอาหัวมุดเข้าไปแล้วก็ถ่าย อันนี้เรายังไม่เจอเต่าของจริงนะ อันนี้จะน่าจะเป็นสตาร์ฟไว้อะ เนี่ยน่าจะโดนสตาร์ฟไว้ เราเริ่มจะเข้าไปบ้านเต่าทะเลแล้วนะคะ เต่าตัวจริงๆแล้ว
จริงๆซินเซียนกับซินน่ายืนมุมนี้ด้วยนะ จะได้เห็นเต่าชัดหน่อย
อันนี้เต่ามะเฟือง เต่ามะเฟืองเป็นเต่ามะเฟืองตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เขาบอก น่าจะตัวเท่านี้เลยเหรอ
นี่ไง
อันนี้ไงของจริงเข้าไปเลยลูก
เข้าไปดูในนี้เลยเนี่ย
บ้านเต่าทะเล นี่ โอ้โอ้โอ้ เต่าของจริง เต่าของจริง นี่นี่นี่ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งแล้ว หลายตัวเลยน่ะ นี่หลายตัวเลย โรงอนุบาลเต่าทะเล
ท่านี้ ซินยืนข้างหลังพี่เซียนเซียนทำท่านี้
เป็นเหมือนแบบว่าโรงอนุบาลเต่านะ เขาก็จะทำเป็นแบบอย่างนี้นะ เนี่ย เป็นบ่อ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 
เซียนนั่งลงไป
ป๊าป๊าขอเก็บฟิล เด็กๆมาเที่ยวก่อน
ซินอยู่ตรงนั้นแหละ
เป็นภาพความทรงจำนะคะ นี่เขาจะมีแบบว่าสะพานทอดไปตรงนู้นด้วยนะ เดินไปถ่ายรูปได้นะเพื่อนๆ ทะเลแบบใสมาก
ภาพไหน
น้ำทะเลใสแบบ ใสกิ๊บ แฮ่ น้องเต่า น้องเต่าขา เอ้ยน้องว่ายว่ายว่ายนี่นี่ตุ้งเหน่งตุ้งเหน่งตุ้งเหน่ง
อุ้ย
สวัสดีค่ะ อุ้ยน้องเต่าว่ายมาหาอุ้ยเบรกเกือบไม่ทันเมื่อกี้ ว่ายว่ายอยู่เบรกไม่ทัน เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเขาว่ายจี๊ดนี่
มามา
เดี๋ยวดูเขาเบรกนะ เขามีวิธีการเบรกเขานะ นี่เอามือตวัดตวัดตวัด อ้าว มีการไปแซะเขาอีก
โอ้ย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 อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
<laughs> โอ้ยไอตัวนี้สนุกมากเลยอะ ไอตัวนี้ว่ายน้ำสนุกมากเลย โอ้ยว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว ไอตัวนั้นว่ายมาแล้ว ตุ้งแหน่งตุ้งแหน่ง โอ้ยว่ายมาแตะกัน เมื่อกี้ว่าเขาว่ายมาชนกัน นั่น ว้าวอุ้ย
ว้ายตกใจหมด
อยู่ใกล้ๆเลยอะ อยู่ใกล้ๆเลยอะ
ตัวใหญ่
ใหญ่ไหมน้องซินตัวใหญ่ไหม โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ โอ้ดูเซียนมันเบรก มันเบรก เมื่อกี้มันเบรก น้องซินระวังมันกระโดดงับมา
น่ารัก
เฮ้ย ตัวกระติกกระติกกระติกกระต่ายกระต่าย
แล้วทำไมตัวนั้น
อันนี้เดือนอันนี้เขาเป็นเดือนเองลูก
นี่
เป็นแค่แบบไม่กี่เดือน
ตัวไหนใหญ่ที่สุดในบอดี้
เต่ากระ โอ้น้องซินวิธีการดูเนี่ยเหรอลูกกระโดดขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ระวังหัวทิ่มลงไปนะลูก
ไหนซีนมองหมามาดิ
<laughs> บ่อใหญ่มาก แบบลึกลงไปเลยอะ แบบนี้เลย คือเขาเริ่มตัวใหญ่แล้วไงคือเขาจะใหญ่ได้อีกไง ก็เลยแบบว่าต้องเอามาไว้บ่อใหญ่เลยอะ ใหญ่สุด เราไปดูบ่อนั้นบ่อนั้นน่าจะใหญ่ บ่อนี้น่าจะใหญ่เหมือนกันไม่แน่ใจ อ๋อไม่ใหญ่บ่อตะกี้ใหญ่สุด บ่อเมื่อกี้ลึกสุดเลย เต่าตะหนุ นี่เต่าตะหนุเต่าตะหนุ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็คือบ่อนี้ใหญ่สุดเลย โอ้ บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย
ออกมาให้ได้นะ
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเขาให้เอาหัวใส่เข้าไปเนี่ยเนี่ยแบบพี่เซียนแบบนี้นะ แล้วเราก็ถ่ายรูป
เอามือออกเอามือลงหนึ่ง
แบบนี้
สอง
เล่นแบบนี้ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมเต่าไม่มีหัวอ๋อเขาให้เราเอาหัวมุดเข้าไปแล้วก็ถ่าย
ก็ทำนะ
<laughs> มาม่ายังไม่เห็นเลยอ่ะน้องซินไปทำให้ดูให้ใหม่สิทำยังไงอ่ะ นี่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 โอ้ยน้องซินเอาหัวมุดเข้าไปแล้ว
สำหรับคนเตี้ยต้องเหยียบอันนี้
น้องซินเอาหัวมุด <laughs> ต้องเอาหน้ายื่นออกมาอีกโอ้ หน้าเต่าเป็นหน้าน้องซินแล้ว <laughs> อุ้ยเต่าตัวใหญ่มาก โอ้นี่เขาให้เอาหัวยัดเข้าไปแล้วเราก็ถ่ายรูปเป็นเต่าทะเล เต่าทะเลเป็นรูปหน้าเรา
เสียงเข้ามาใกล้ๆน้องเลยดิ
ตรงนี้ วิวแบบ
ซีนหันมายิ้ม
วิวถ่ายทะเลแบบสวยมากเพื่อนๆ แบบโอ้โหลมเย็นมากอ่ะ มีเด็กๆเขามาทำกิจกรรมกันไปเดี๋ยวเราไปนั่ง ม้าหินตรงนั้นไหมหรือว่าไปตรงไหน โหเย็นสบายมากเลยอ่ะ โอ้ยสนุกมากเลยอ่ะ ถ้าแบบว่ามานะคะมาสัตหีบนะอย่าลืมนะแวะมาชมเต่าทะเลกันนะพาเด็กๆพาลูกๆมากันนะคะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
เล่นทรายดีกว่า
อุ้ยน้ำทะเลแบบใสกิ๊บมาก ใสมากอ่ะ
ซีน
สุดยอดเลยแบบว่ามากันนะคะ
ดูดินั่ง
มาถ่ายรูปก็ได้เนี่ยเขามาถ่ายรูปกันสวยๆทั้งนั้นเลย
ซีนมันยืน
เดี๋ยวมานั่งพักก่อน